สวัสดีค่ะ ชื่อโซดาค่ะ สุดารัตน์ ติลกูลค่ะ จบจากคณะสหเวชศาสตร์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหาร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็น Sea Freight Export Customer Service อยู่ที่บริษัท DSV นะคะ ถามว่า อ้าว เราเรียนไม่ตรงสาย แต่ทำไมเราถึงมาทำงานด้านนี้ได้ เนื่องจากว่าโซดาเนี่ยสนใจในเรื่องbusiness แล้วก็ transportation แล้วทีนี้ก็เลยไป search Google แล้วเจอโรงเรียน ITBS ขึ้นมานะคะ ซึ่งโซดามองว่าหลักสูตรนี้น่าสนใจและเป็นหลักสูตรที่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น เรียนเฉพาะทางมาถึงจะเรียนได้เท่านั้น เราสามารถเรียนจาก field ไหนก็ได้ เรามาเรียนเพิ่มเติมในทางด้าน field ของทางโลจิสติกเพื่อที่เราจะได้มีความรู้มากขึ้น แถมหลักสูตรนี้ยังมีการให้นักเรียนได้ลองฝึกงาน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากการทำงานจริง จากประสบการณ์จริง แต่ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ไปฝึกงานเฉยๆ เราจะมีการเรียนจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงในการฝึกงาน เพื่อที่หลังจากฝึกงานเสร็จเราจะได้มีโอกาสในการทำงาน ใน field ของ logistics และ Transportation ค่ะ หลักสูตรที่ ITBS จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับ คนทั่วไป และน้องๆที่สนใจในการทำงาน field Logistics และ Transportation นะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็สามารถ Search Google หรือว่าค้นหา Facebook แล้ว search คำว่า ITBS ได้ค่ะ